เรามาดูเรื่องที่น่าสนใจวันนี้กันบ้าง เพราะว่าเราอาจจะไม่เคยคุยเรื่องนี้เลย ก็คืออุตสาหกรรมของ ContentCreator นะครับ
อืม
ตัว ContentCreator มีการแข่งขันหลายอย่างครับ ก็คือตัวคนที่
ค่ะ
create เนื้อหาเหล่านี้นะครับ เช่นพวกเราเป็นต้น
อือฮึ
ก็แข่งขันกัน แต่ขณะเดียวกันคนที่เขาเป็นแพลตฟอร์มว่า creator เนี่ยจะเข้าไป feed ข้อมูลนะครับ แล้วก็เนื้อหาต่างๆนี้เนี่ยเขาก็แข่งขันกันเอง เช่นกรณีของ YouTube ก็ดี Facebook Live ก็ดี TikTok ก็ดี แน่นอนที่สุดนะครับว่าทางด้านของแพลตฟอร์ม Twitter ก็คือ X เองก็อยากที่จะเข้ามาแชร์ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ContentCreator ซึ่งถือได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคน Subscribe หรือว่าเป็นสมาชิกมากที่สุดอันดับที่สองของโลก สองร้อยสามสิบสี่ ล้านคนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะรู้จัก และหลายๆท่านก็คงเหมือนผมคือไม่รู้จัก <laughs> นั่นก็คือว่า MrBeast นะครับตอนแรกผมถามน้องว่าตกลง
ค่ะ
Mister Bean Rowan Atkinson หรือเปล่าไม่ใช่ครับพี่ เขาคือ MrBeast มีชื่อว่า Jimmy Donaldson นะครับตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็ถือว่ามี subscription เนี่ยนะครับจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ ล้าน เดี๋ยวถามได้เลยกันท่านผู้ชม และท่านรู้ไหมว่าอันดับที่หนึ่งคือใคร
อืม อืม
แต่ว่าถ้าในฐานะบุคคลก็คือเขานี่แหละครับ ทีนี้สิ่งที่เขาทำก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขา ทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็เริ่มต้นเลยได้โล่เงินใบแรกโล่เงินนี้ก็คือ หนึ่งแสน subscription โล่ทองที่หลายๆคนได้ในประเทศไทยก็ยินดีด้วยนะครับอันนั้นอยู่ที่หนึ่งล้านทีนี้เนี่ยตัวเขาเองก็ทำรายการลักษณะแบบนี้เป็นคอนเทนต์หลากหลายด้วยกันที่ผ่านมา YouTube ถือว่าเป็นหลักเลยสำหรับเขาแต่พอมามีแพลตฟอร์ม X นะครับซึ่งมีความกระตือรือร้นที่บอกว่าอยากให้ ContentCreator เนี่ยเข้าไปสร้างคอนเทนต์ในนั้นนะครับตัวเขาก็เลยแสดงให้ดูนะครับว่าถ้าเขาไป create content เนี่ยในพื้นที่ที่เป็นแพลตฟอร์ม X แล้วรายได้ที่เขาได้รับเมื่อเปรียบเทียบกันกับ YouTube เนี่ยออกมาแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเขาโพสต์บนข้อความ X นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง มกราคมบอกว่าตัวเองนั้นสามารถทำเงินจากคลิปวิดีโอนะครับที่มีชื่อว่า หนึ่ง ดอลลาร์นะครับเปรียบเทียบกันกับรถหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เป็นเนื้อหาการเปรียบเทียบราคารถยนต์รุ่นต่างๆจากถูกสุดเลยไปสู่แพงที่สุดนะครับซึ่งโฆษณาที่เขาได้จากการทำคอนเทนต์ในเวลานั้น สองแสนหกหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็คือประมาณสัก หนึ่งในสี่ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือตกเป็นเงินไทยเนี่ยเก้าล้าน สามแสนแปดหมื่นบาทนะครับแล้วก็สามารถดึงดูดผู้ชมนะครับให้เข้าไปสู่แพลตฟอร์ม X นะครับที่ตัวเขาเองเนี่ยเน้น YouTube นะแต่ครั้งนี้เข้ามาที่ X คนดูหนึ่งร้อยห้าสิบล้านวิวครับในเวลาหนึ่งสัปดาห์คลิปนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคลิปที่ตัวเขาเองเนี่ยเคยโพสต์ลงไปที่ YouTube ไปเมื่อเดือนกันยายนไปแล้วทีนี้โดนัลด์สันหรือว่า MrBeast นะครับโพสต์ข้อความบอกว่าโพสต์แรกของตัวเองบนแพลตฟอร์ม X ทำเงินได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐแต่ตัวเลขนี้ตัวเขาบอกแบบนี้มันดีเกินจริงนะโดยส่วนตัวเขามองบอกว่าเป็นเพราะบรรดานักโฆษณาทั้งหลายเนี่ยนะครับเห็นความสนใจคลิปวิดีโอที่ตัวเองเนี่ยจะสร้างขึ้นมาและมีการซื้อโฆษณาในวิดีโอตรงนั้น ดังนั้นรายได้ต่อการดูของเขาเนี่ยจึงสูงกว่าที่เขาควรที่จะได้รับ มีความหมายว่ายอดวิว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านครั้งบน X อาจจะไม่ใช่เป็นออร์แกนิกนะครับ โดยคนที่เป็น users ของ X นะครับ รายงานเห็นว่าคลิปดังกล่าวในฟีดของโดนัลด์สันหลายครั้งนะครับ เป็นโฆษณาที่ไม่ได้มีเครื่องหมาย มีความหมายว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนนะครับ พูดง่ายๆคือไม่ได้เป็นออร์แกนิก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาทำครับ ถามว่ามีนัยสำคัญยังไง มันเป็นการบอกนะครับว่าแพลตฟอร์มนี้มีศักยภาพคือแพลตฟอร์ม X มีศักยภาพในการที่จะสร้างรายได้ด้วย คือหลายคนเนี่ยบอกว่าถ้าจะ feed คอนเทนต์ไป feed ที่แพลตฟอร์มอื่นดีไหม Google YouTube TikTok แต่ว่า X เองก็สามารถสร้างรายได้ด้วยนะครับ ก็มีตัวเขาเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ทีนี้รายได้ส่วนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นของโปรแกรมส่วนแบ่งรายได้ของคนที่สร้าง หลายๆคนพอสร้างคอนเทนต์ปั๊บก็จะได้รับเงินนะครับจากแพลตฟอร์มที่เขาเรียกกันว่า Creator Revenue Share การแบ่งนะครับตัวรายได้กำไรกับแพลตฟอร์มกับคนที่เป็น Creator ที่ X ได้มีการเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนคงจะทราบมาดี พอได้เงินมาเสร็จปั๊บก็แบ่งกันระหว่างคนที่ Create กับคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งนะครับนี่คือสาเหตุเลยที่อีลอน มัสก์บอกว่าทำไมตัวเองเนี่ยเดินหน้าเข้าไป แล้วก็เข้าไปลงทุนในการที่จะซื้อ Twitter แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น X ในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะเขาอยากที่จะให้ตรงนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่บรรดา ContentCreator เนี่ยเข้ามาในการที่จะ feed คอนเทนต์แล้วก็ได้รายรับด้วย ทีนี้ครับโดนัลด์สันเองนะครับถือเป็นดาว YouTube นะครับที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดเลยนะครับ คนตามเขาเนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่เราเห็น สองร้อยสามสิบสี่ ล้านคนนะครับ ซึ่งพอตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายรับได้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยต่อเจ้าของแพลตฟอร์ม X ก็คือ อีลอน มัสก์ ที่เข้าไปแสดงความเห็นบนโพสต์ของโดนัลด์สันโดยตรงเลยนะครับ ขณะที่ ซี อี โอ ของ X ที่มีชื่อว่าลินดา ยัคคาริโนก็เข้าไปแชร์วิดีโอนะครับดังกล่าวของทางด้านของ MrBeast ด้วย รายงานบอกว่ารายได้ครั้งแรกจากแพลตฟอร์ม X เนี่ยดูเหมือนจะเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับรายได้ทั้งหมดเลยที่โดนัลด์สันเขาหาได้จากช่องทางออนไลน์ ถือว่าคลิปวิดีโอที่เขาโพสต์ตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่มันเยอะมหัศจรรย์นะครับ ทีนี้จากข้อมูลของ Forbes พบแบบนี้ครับ ปีที่ผ่านมาโดนัลด์สันหรือว่า MrBeast คนนี้สามารถทำรายได้สูงที่สุดเลยนะครับในบรรดาครีเอเตอร์และสามารถทำข้อตกลงมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อทำโชว์ให้กับทาง Amazon อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโลกของ Content Creator ถ้าเกิดว่าทำถูกต้องนะครับลองไปอ่านประวัตินะครับของตัวเขาก็คือ Jimmy Donaldson ดู พบว่าในช่วงที่เขาเรียนหนังสืออยู่เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยตัวเขาบอกแม่เขาบอกว่าอยากเป็น ContentCreator แต่ที่สุดแล้วแม่เขาบอกว่าไม่เห็นด้วย
อืม
ทำไงครับออกจากบ้านไปเลย
โอ้
แล้วลองไปทำเองนะครับเราถามน้องเราในทีมงานบอกว่าทำไมเขียนมาผมรักเขาทำไมรักเขาวะตอนแรกเขาทำไม่มีคนดูเลย
อืม
นะครับแต่ต่อมาในเวลาเติบโตนะครับปี สองพันสิบหก ได้โล่เงินของ YouTube
อืม ค่ะ
หนึ่งแสน Subscription ไปถึงล้านใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมครับปีเดียว สองพันสิบเจ็ด ได้โล่ทอง
อืม
นะครับและถัดมาไม่นานเลยนะครับก็ได้โล่แพลตินัมก็คือสิบ
อืม
ล้านแล้วก็เป็น ห้าสิบ ล้านแล้วก็หนึ่งร้อย
อืม
ล้านในที่สุดเลยนะครับมีความหมายว่าก็เติบโตได้ถ้าเกิดว่ามาถูกทางทีนี้น่าสนใจมากเขาเป็น Channel นะครับที่มีคนติดตามอันดับที่สอง สอง ร้อยสามสิบสี่ ล้านคน ท่านลองเดาสิครับว่า แล้วอันดับหนึ่ง คือใคร
อืม
ก็ไม่เคยรู้นะครับ ผมก็ไปค้นดู ปรากฏว่าไม่ใช่ของสหรัฐนะครับ T-Series ของอินเดีย เกิดมาไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ T-Series อินเดียลองไปดูก็จะพบว่ามียอดคนที่เขาติดตาม subscription เนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบแปด ล้าน
อืม Subscriber ค่ะ
คือ ส่วนหนึ่งเลยเป็นเพราะอะไรครับ
อืม
พลเมืองเขาเยอะไง
พันสี่ร้อยล้าน
คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาส่งออกใช่ไหมฮะ แต่อินเดียเนี่ยเอาแค่บริโภคภายในเนี่ย
ค่ะ
แล้วจะพบว่าในอันดับนะครับ สิบ อันดับแรกเลยนะครับของ subscription เยอะที่สุดนะครับในบรรดา YouTube เนี่ยเราจะพบแบบนี้เลยครับว่าจะเป็น สิ่งที่มาจากอินเดียเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าฐานประชากรของเขากับการบริโภคความบันเทิงของเขาเอาแค่ภายในประเทศเขาก็เยอะแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราจะได้รู้ภูมิทัศน์ ส่วนอันดับที่สามนะครับ ผมก็งงมากเพราะไม่เคยรู้จักเลย โคโค่เมลอน เป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนอะ
อา
เป็นเด็กๆหน่อย อย่างน้อยเราจะได้รู้นะครับว่ายุทธจักรของ ContentCreator เขาทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ส่วน Instagram ท่านลองเดาเดาถูกไหมครับว่าอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองก็ไม่ใช่คนสหรัฐเช่นเดียวกัน
อืม
ก็ไม่รู้กัน
ใช่ Cristiano Ronaldo เปล่าคะ
ถูกต้องครับ
อาจำได้ว่า
คริสเตียโนโรนัลโดกว่า หกร้อย ล้านนะครับอันดับที่สองก็คือแชมป์โลกครับเลโอเนลเมสซี่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
อะฮะ อา
ล้าน แต่แน่นอนว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นคนสหรัฐออกมาเพียบเลย
อืม
ส่วนนักการเมืองนะครับที่มีคนติดตามบน Instagram เยอะที่สุด ก็ไม่พ้นนักการเมืองจากประเทศที่มีพลเมืองเยอะที่สุดในโลก นั่นก็คือนเรนทราโมดีไงครับนะฮะอ่ะอย่างน้อยก็นำมาแบ่งปันกันเพราะว่าโลกแห่ง
อืม อืม
tech โลกของ ContentCreator โลกของแพลตฟอร์มถือเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์การลงทุนด้วยนะครับ
ค่ะ จริงค่ะ แล้วก็จริงๆ แต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีพฤติกรรมของผู้ใช้งานที่แตกต่างกันนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า
อืม
YouTube เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบดูยาวๆนะคะ บางคนก็เปิดทิ้งไว้หรือไม่ก็
อ๋อ
on ไปในทีวีด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ทำเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ แต่ว่าทางแพลตฟอร์ม X เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสพข่าวหรือว่า snapshot สั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรม
อืม
Instagram ก็เสพภาพนะคะ ก็เลยเห็นว่าเวลามีภาพสวยๆนะคะ หรือว่ามีเรื่องราวของ Celebrity ก็เลยจะถูกโพสต์บน Instagram ซะมากนะคะ รวมถึง Facebook ตอนนี้เองก็ถือว่าเป็นแหล่งที่หลายคนใช้เสพข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าความเคลื่อนไหวใหม่ๆที่น่าสนใจด้วยนะคะ ส่วน TikTok ก็ไม่ต้องพูดถึงเขาเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงที่สุดนะคะ
อืม
แล้วก็หลายคนก็ชินนะคะกับการปัดขึ้นปัดขึ้น เพราะว่าเขาก็อาศัยตัว short clip เนี่ยแหละค่ะที่เข้ามาทำตลาดแล้วก็มาเปิดตลาดใหม่ๆ รวมถึงให้ผลตอบแทนกับบรรดาครีเอเตอร์ด้วยเหมือนกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ